วันนี้บ๊อบบี้ตื่นเต้นมาก เพราะพรุ่งนี้บ๊อบบี้จะได้ไปทัศนศึกษารอบกรุงเทพกับที่โรงเรียน นี่คือกำหนดการของทัศนศึกษาครั้งนี้ รถจะออกเดินทางจากโรงเรียนของบ๊อบบี้เวลา 8:30 นและเดินทางไปถึงวัดพระแก้วเวลา 9:30 นและอยู่ที่วัดพระแก้วไปจนถึง 11 โมง ก่อนที่จะไปกินข้าวเที่ยงที่ท่าพระจันทร์จนถึงเที่ยงครึ่ง จากนั้นบ๊อบบี้ก็จะเดินทางไปถึงวัดอรุณเวลาบ่ายโมง และอยู่ที่วัดอรุณจนถึงบ่าย 2:30 ก่อนออกเดินทางกลับถึงโรงเรียนตอนบ่าย 3:30 เวลาที่เราต้องการอธิบายว่าณเวลาหนึ่งในอนาคตอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ ไม่ได้กำลังเริ่มทำหรือเกิดจบไปแล้ว แต่อยู่ระหว่างทำ เราจะใช้ tense ที่เรียกว่า future continuous tense เช่น ให้เราหมุนเวลาไปที่ 9 โมงพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นบ๊อบบี้กำลังนั่งอยู่บนรถ มุ่งหน้าสู่วัดพระแก้ว ในกรณีนี้เราจะต้องใช้ future continuous tense และพูดว่า At 9 a.m. tomorrow, Bobby will be traveling to the temple of the Emerald Buddha. หรือถ้าเราหมุนเวลาไปที่ตอนเที่ยงพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นว่าบ๊อบบี้ไม่ได้กำลังกินข้าวหรือกินข้าวเสร็จแล้ว แต่อยู่ระหว่างกิน ในกรณีแบบนี้เราก็จะใช้ future continuous tense และพูดว่า At noon tomorrow, Bobby will be having lunch at ท่าพระจันทร์ แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการพูดว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แต่จะบอกว่าจะเกิดอะไรไปแล้วในอนาคต เราก็จะมีอีก tense หนึ่งที่ใช้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เรียกว่า future perfect tense เช่น ถ้าเราหมุนเวลาไปที่ 11 โมงพรุ่งนี้ เราจะเห็นบ๊อบบี้เพิ่งเยี่ยมชมวัดพระแก้วเสร็จ และกำลังจะไปกินข้าวเที่ยง ในกรณีแบบนี้เราก็จะใช้ future perfect tense และพูดว่า By 11 a.m. tomorrow, Bobby will have visited the temple of the Emerald Buddha. หรือถ้าเราหมุนเวลาไปที่บ่าย 3 โมงพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นบ๊อบบี้กำลังเดินทางกลับโรงเรียน หลังจากไปเยี่ยมชมวัดมาแล้วจำนวน2แห่ง ดังนั้นเราก็ใช้ future perfect tense ได้และพูดว่า By 3 p.m. tomorrow, Bobby will have already been to two temples. เพื่อให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เราลองจับ2 tense นี้มาเปรียบเทียบกันดีกว่า Bobby will be traveling back to school. Bobby will have traveled back to school. ถ้าเราใช้ future continuous tense และพูดประโยคแรกก็จะหมายความว่า ณ ตอนนั้นในอนาคต บ๊อบบี้ออกเดินทางแล้ว อยู่ระหว่างเดินทาง แต่ยังเดินทางไปไม่ถึงโรงเรียน ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราใช้ future perfect tense และพูดประโยคหลัง ก็จะหมายความว่า ตอนนั้นในอนาคต บ๊อบบี้ไม่ได้นั่งอยู่บนรถแล้ว เพราะว่าเดินทางมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราลองมาทดสอบความเข้าใจกันดีกว่า ถ้าเราหมุนเวลาไปที่บ่ายโมงครึ่ง ประโยคไหนใน 3 ประโยคนี้ที่จะไม่ตรงกับตารางทัศนศึกษาของบ๊อบบี้ Bobby will have had lunch. Bobby will have visited the Temple of Dawn. Bobby will be visiting the Temple of Dawn. ถ้าตอบว่าประโยคที่ 2 เก่งมาก ถ้าเราหมุนเวลาไปที่บ่ายโมงครึ่ง เราจะเห็นว่าบ๊อบบี้กินข้าวเสร็จไปก่อนหน้านั้นแล้ว และกำลังเดินพุงปลิ้นอยู่ในวัดอรุณ ดังนั้นเราจึงพูดประโยคแรกที่บอกว่าจะกินข้าวเสร็จไปแล้ว และประโยคที่ 3 ที่บอกว่าจะกำลังเยี่ยมชมวัดอรุณนั่นเอง แต่ถ้าเราพูดประโยคที่ 2 จะหมายความว่าตอนบ่ายโมงครึ่งบ๊อบบี้จะต้องเที่ยวชมวัดอรุณเสร็จแล้ว และไม่อยู่ที่วัดอรุณแล้ว ซึ่งจะไม่ตรงกับตารางทัศนศึกษาของบ๊อบบี้ สรุปแล้วเราใช้ทั้งสอง tense พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตทั้งคู่ แต่ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ณจุดเวลาที่เราพูดถึงในอนาคต เราจะใช้ future continuous tense แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจบไปแล้วตอนที่พูดถึงในอนาคต เราจะใช้ future perfect tense.